กำลังจะมีงานแข่งรถที่อุตรดิตถ์ทำไมถึงต้องเป็นที่อุตรดิตถ์อะคะ
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมบุญธรรมกรโพธนะครับ ประธานชมรมมอเตอร์สปอร์ตจังหวัดอุตรดิตถ์
ครับผมอดิศักดิ์มาซอนะครับ ผู้จัดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ Racing Car Thailand นะครับ
อ้าวทำไมถึงจะเป็นอุตรดิตถ์ครับเจ
ก่อนหน้านี้ลังเลที่จะมาอุตรดิตถ์แล้วก็ทางพี่บุญธรรมพี่บังไปดูบ้านผมหน่อย
เออ อ่า
แกบอกผมมาประมาณสักหกเดือนจนถึงจุดหนึ่งเฮ้ยพี่เอาจริงนะไปไปกัน
อืม
แล้วผมก็ขับรถขึ้นมาดู ปรากฏว่าอุตรดิตถ์มีความพร้อมในส่วนของสนามนะครับ แล้วก็เราดูจากแผนที่แล้วอุตรดิตถ์จะเป็นเหมือนไข่แดงของภาคเหนือ โอเคในในส่วนตัวผมผมไม่เคยมาอุตรดิตถ์เลย มาครั้งแรกผมประทับใจกับสิ่งที่เราได้เห็นว่าอุตรดิตถ์น่าจะเป็นเมืองที่สงบ แล้วก็ในส่วนของการแข่งขันไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านแน่นอน เพราะว่ามีช่องทางของการเข้าออกหลายทาง ก็เลยเลือกเพราะว่าก่อนหน้านี้ในใจเราก็จะลังเลว่าไม่มีชายหาดไม่มีทะเลให้ดู เราก็เลยคิดว่าเรื่องนี้งั้นเราเอามาเป็นในเรื่องของเมืองแห่งความประทับใจแล้วกัน
อย่างที่บอกครับเราไม่มีแหล่งท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเรามีทุเรียนนี่
อืม อ่
ฮะ
เออเฉพาะส่วนที่
าเลือกมาถูกฤดูกาลเลย
ที่พี่บุญธรรมไปแข่งมาสิบกว่าปีเนี่ยน่าจะหมดค่าทุเรียนไปหลายแสนเลย <laughs> ก็ไม่อยากได้ยินคำว่าพี่ธรรมอยู่ที่ไหนพี่ธรรมบอกอยู่อุตรดิตถ์เขาบอกว่าอยู่ติดกับอุดรเหรอครับ งานเงิบเลยเพราะฉะนั้นนี่คือแรงผลักดันว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะต้องทำอุตรดิตถ์ให้เป็นที่รู้จักของชาวมอเตอร์สปอร์ตและชาวของชาวชาวโลกก็แล้วกันต้องใช้คำนี้นะไปถามใครเขาบอกอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเนี่ยเราไม่ต้องการคำนี้เลยนะต่อไปเราจะเป็นเมืองหลักที่ต้องมานะทุเรียนหลงหลินลับแลแหล่งวัฒนธรรมอีกมากมายสำหรับการท่องเที่ยวถ้าทุกคนได้มาสัมผัสหรือได้มาเข้ามาในอุตรดิตถ์แล้วเนี่ยผมก็กล้ารับรองได้ว่าคุณต้องเป็นเมืองแห่งความประทับใจแน่นอน
ฮะ อืม ครับผมคือในประเทศไทยมีผู้จัดอยู่ประมาณสักไม่เกิน สามสี่ เจ้า แล้วเราก็มองว่าในการที่จะมาแล้วก็มี Facility ต่างๆที่รองรับได้เช่นโรงแรมอาหารการกินที่อยู่ที่จอดรถพี่ธรรมบอกเอาหน้ามาดูก่อน ผมก็เลยคิดว่าไม่เสียหายนี่ถ้าเราดูแล้วไม่เลือกก็ไม่ได้ว่า ผมมาดูแล้วผมประทับใจในสถานที่ที่เมื่อกี้อย่างผมกล่าวไปข้างต้นว่าเราพยายามหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งกับคนในท้องที่ให้ได้มากที่สุด ซึ่งก็โชคดีนะฮะที่ท่านผู้ว่าพอจะเข้าใจในไอเดีย และท่านผู้ว่าท่านมีทัศนวิสัยที่ดี ถ้ามองกันในมุมมองแล้วเนี่ยถ้าทุกคนพยายามมองเห็นเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องของการทำให้จังหวัดเรามีชื่อเสียงทำให้จังหวัดเราเป็นที่รู้จักจะสำเร็จหรือไม่จะได้รับโอกาสปีต่อไปหรือไม่คำตอบอยู่ที่พวกท่านเองในการเข้ามาเยี่ยมชมในการเข้ามาดูไม่ได้ขออะไรเลยนะขอแค่ใน สามสี่ วันเนี้ยพยายามเดินเข้ามาเดินเข้ามา มันไม่อยากดูก็ถือว่าเดินมาซื้อหนมเล่นแล้วกัน
เออ
สอรุณสุดที่โครงสร้าง คุ้มค่าแน่ แค่เลือกเรา